รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ค่ายภูมิพลจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติและวันชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหน้ากองบัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ภายในค่ายภูมิพลตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี พลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงศูนย์การทหารปืนใหญ่สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาศูนย์การทหารปืนใหญ่และคณะผู้บริหารครูนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้างเข้ากิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประกอบด้วยพิธีตักบาตรพระสงฆ์พิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีและน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณ พิธีสวดพระพุทธมนต์บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งพสกนิกรชาวค่ายภูมิพลขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมาต่อเนื่องยาวนานตลอดรัชสมัยทรงทนุบำรุงประเทศชาติและปวงประสบนิกรทุกหมู่เหล่าให้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้บรมโพธิสัมภารทรงเป็นพลังของแผ่นดินทรงเป็นมิ่งขวัญและศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้แก่กองทัพบกโดยกองทัพบกได้อัญเชิญมาประดิษฐานบนแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์ณศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่บรรดาเหล่าทหารและประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีรวมถึงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้เคารพสักการะและเพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งการยึดมั่นในภารกิจของกองทัพในอันที่จะแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวคุณสมชายเกตฉายผู้สื่อข่าวททบห้าประจำจังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน